สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้ครูมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการวาดเค้าโครงใบหน้าของคนมาฝากนักเรียนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะขึ้นเค้าโครงใบหน้าคนยังไง ไปดูกัน หลายคนอาจจะสงสัยเวลาขึ้นโครงหน้าเขาขึ้นยังไงใช่ไหม ทีนี้หลายคนก็ยังคงจะยังไม่ได้ทำอยู่ใช่ไหมม.3 มาทีนี้จะพาขึ้นโครงหน้า อันนี้คือแบบนะ เราจะใช้วิธีลักไก่ แบบคือเราต้องเอาไปปรับให้มันเป็นขาวดำก่อนใช่ไหม ระดับความขาวดำที่ปรับรอบแรก มันยังไม่ได้แบ่งชัดเจนให้เป็นขาวกับดำแค่สองสี ตอนที่ปรับแรกๆ มันจะเป็นมีขาวเทาดำปนกันและมันมีระดับของสีมันยังเยอะอยู่ เราจะใช้วิธีลักไก่แบบไปเอาให้มันลดแสงลงไปอีกนะคะ ให้มันเหลือขาวดำแบบนี้ มาเลยขึ้นโครงหน้านะคะ นักเรียนต้องดูด้วยนะว่าโครงหน้า แต่ละคนแบบที่เราเลือกออกมา แบบมันหันไปมุมไหน หน้าตรงหรือหน้าเอียง หรือด้านข้างนะคะ ก็คือตามที่ได้พูดคุยไปในก่อนนั้นแล้วว่าเค้าโครงใบหน้าของคนมันจะมีอยู่ 3 ส่วนครึ่งนะคะ ครึ่งแรกก็คือจากปลายคางถึงจากคางถึงจมูก ครึ่ง 2 คือจากจมูกถึงโหนกคิ้ว ครึ่ง 3 จากโหนกคิ้วจนถึงไหล่ผม ไอ้ที่อีกส่วนหนึ่งก็คือจากไหล่ผมจนถึงกะโหลกศีรษะนั่นเอง มาดูวิธีการวาดกันเลย อันดับแรกก็เราต้องทำเป็นวงกลมก่อน ขึ้นให้มันเป็นรูปทรงเรขาคณิตก่อน มันไม่กลมก็วนไปอยู่นั่นแหละให้มันกลม วงกลมแบบนี้เสร็จแล้วเนาะ เราก็ดูแบบ แบบก็จะฝั่งหนึ่งจะเยอะหน่อย ทีนี้จากส่วนหัวกลมที่เราวาดกะโหลกตรงเนี้ย ปลายตรงเนี้ยมันจะหลดอยู่ที่จมูกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคาง มาร์กไว้ก่อนเลย ตรงนี้คางนะ วาดลงมา คนมันจะมีความโค้งหน้าขึ้นมา ทีนี้ก็โค้งหน้าไปลักษณะนี้ ฝั่งด้านนี้โค้งหน้า ก็ตัดลงมาแบบนี้นะคะ เห็นไหม จะเป็นรูปทรงเรขาคณิต ในใบหน้าคนมันมีรูปทรงอะไรทรงกลม เป็นสี่เหลี่ยม ทีนี้ก็ค่อยมา มาร์กจุดของปาก ปากกับคาง กับจมูก มันก็อยู่ กึ่งกลางกันใช่ไหม ตรงนี้คือจมูก ตรงนี้คือคาง ตรงนี้ครึ่งนี้ก็คือปาก อันนี้มาร์กปากไว้ ทีนี้โหนกคิ้ว จากจมูกขึ้นไปโหนกคิ้ว โหนกคิ้วอยู่ประมาณไหนล่ะ ประมาณนี้ไง ก็กะไว้นะคะ โหนกคิ้ว ทีนี้เราก็มามาร์กตรงตาไว้นะคะ มันก็จะอยู่ครึ่งหนึ่งตรงระหว่างจมูกกับโหนกคิ้ว อันนี้ตานะคะ ตา ทีนี้ก็มาเลยเพิ่มเติมรายละเอียดเข้ามา จาก ตรงนี้ก็จะเป็น คอ เส้นตรงนี้ มาคอไว้ คอนะคะ ต่อมาก็ มันก็จะมีคออีกฝั่งหนึ่ง คออีกฝั่งหนึ่ง มันก็จะลงมาประมาณนี้ มันก็จะเฉียงเฉียงแบบนี้ ก็ค่อยๆเริ่มใส่รายละเอียดลงไปเลยนะคะ อันนี้มาร์กไว้ ทีนี้ก็มาดู ผม ใส่ผม มันเว้าเข้าไปยังไง ก็มาร์กโดยรวมไว้เลย อันนี้ก็จะมีหู มีหูนะคะ มีหู หูจะอยู่ประมาณนี้ นี่ก็มาร์กไว้เลย ผมเขาจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม เอาวาดโดยรวมไว้ วาดฝั่งนี้ผมใช่ไหม ฝั่งนี้ผม วาดโดยรวมไว้ แล้วค่อยเรามาเก็บรายละเอียดกันทีหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะ slope เข้ามา ทีนี้มาดู มาเหลา เขาเรียกว่ามาเหลารูปหน้าดีกว่า เขาโครงด้านนอกเป็นยังไง ตัวแบบเรามีความแบบ มีแก้มออกมาเยอะไหม เราก็ค่อยมา วาดเพิ่มเติม ทีนี้มาเก็บรายละเอียด ด้านนี้ นี้จมูกที่เราไปปรับแสงมันก็ไม่ค่อยได้เห็น จมูกที่ชัดเจนเนาะ ไอ้ส่วนตัวที่เราไม่เอา เราก็ลบออกก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้งง จมูกจะอยู่ตรงนี้จะประมาณนี้ ก็กะขนาดเอา ทีนี้ปากดูลักษณะของปากตัวแบบปากแบบเป็นยังไง เราก็วาด อันนี้เส้นตรงก่อน ปากกระจับนิดนึง เป็นลักษณะยังไงยิ้ม แล้วก็ค่อยวาดเพิ่มเติม วาดขึ้นมา ร่างไว้ก่อนนะคะนักเรียน แล้วพวกเราก็ค่อยมาเพิ่มเติมกันอีกทีหลัง แล้วก็ค่อยลบถ้าเราไม่พึงพอใจ ในงานของเราเราก็ค่อยลบแล้วเราก็ค่อยเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ ทีนี้มันก็ยังจะมีการปรับอีกเยอะอยู่นะคะ นี้เอาภาพรวมก่อน เขียนภาพรวมก่อน ทีนี้ก็มาในตา ตานะคะ ก็ ทำเป็นสองเส้น ตัวนี้ก็ เห็นยังไง ก็วาดอย่างนั้น จริงๆแล้วขึ้นเป็นรูปทรง แบบนี้ก็ได้นะ เป็นรูปทรงบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้ไว้ก็ได้นะ หรือถ้าไม่อยาก ขึ้นมานะก็ วาดตามที่เราเห็นไว้ก่อน มันห่างกันระหว่างเท่าไหร่ก็ ตามันห่างกัน ระหว่างเท่าไหร่เราก็สังเกตจากตรงนี้ปีกจมูกตรงนี้นะคะ ปีกจมูกตรงนี้ มันน่าจะเริ่มจากตรงนี้แหละเนี่ย แล้วก็วาดไป มาร์กไว้ ทีนี้ก็ปีกจมูกฝั่งนั้นนี้ ก็ดูลักษณะของแบบว่า ลูกตา หันไปอะไรยังไง เท่าไหร่เยอะเท่าไหร่ นะคะ ขึ้นแบบนี้ไว้คร่าวๆนะ แล้วเราค่อยมาเก็บรายละเอียดกันทีหลัง ตรงไหนดำเราก็ลงให้ดำไป ส่วนตรงไหนขาวเราก็ปล่อยวาง ส่วนเส้นที่เราล่างไว้ถ้าเราไม่เอาเราก็ลบ ทีนี้ให้เราไป ฝึกปฏิบัติงานของพวกเรา แล้วก็สังเกตแบบบ่อยๆ ตรงไหนมันมีเว้าเข้าเว้าออกไม่พอใจตรงไหนเราวาดสะดุดตรงไหนแล้วก็ค่อยลบค่อยเพิ่มเติม อันนี้ก็ค่อยๆฝึกไปนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ส่วนวันนี้ก็ครูแค่มาขึ้นเค้าโครงรูปใบหน้าคนให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้พวกเราไปฝึกปฏิบัติกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ